สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Lady Zodiac นะคะ เราเป็นใครคะคุณปลา เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนอันดับแรกอันนี้ปลานะคะ
ค่ะ
อันนี้ชื่อนิดนะคะ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่
ค่ะ มัธยม
ม.1
ตั้งแต่ม.1 เลย
นับไม่อยากจะนับนิ้วอะน่าจะประมาณ 20 ปีได้เนาะ
ใช่น่าจะนาน เกือบ 30แล้วเกือบ 30 แล้วค่ะ
อืม อืมอืม แล้วเหตุที่เรามาทำช่อง Lady Zodiac เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆช่องเนี้ยที่เราจะทำกันก็คือว่าอยากจะให้ความรู้หนึ่งอาจจะในแง่ของเรื่องของธุรกิจด้วยหนึ่งนะคะ
อืม อืม
แล้วก็สองในเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรเดียค่ะเป็นศาสตร์จีนดีกว่าเนาะศาสตร์จีนเกี่ยวกับด้านโหงวเฮ้งด้านฮวงจุ้ยหรือแม้กระทั่งดวงชะตาของเรานะคะ
อ่า ดวงชะตาใช่
ก็จะให้ความรู้เป็นคลิปๆไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของเรา
อือฮึ อือฮึ
วันนี้คลิปแรกของเราเราก็จะมาที่ร้านบาซูก้าที่ชลบุรีเนาะร้านบาซูก้า
ใช่ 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 คือพวกเราเนี่ยจะเน้นให้ความรู้นะคะสำหรับ ผู้ชมนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือใครกำลังจะทำธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
กำลังจะคิดจะศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถเอาข้อมูลที่พวกเราสื่อสารออกไปเนี่ย ไปใช้ adapt ใช้เนาะในชีวิตประจำวันไปใช้แบบปรับปรุงร้านค้าของตัวเอง เน้นไปทางด้านนั้น
ใช่ก็คืออาจจะเรื่องของปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านค้า
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคชะตา
อืม
เรื่องของโหงวเฮ้งบนใบหน้า
อ่า
ที่ช่วยเสริมเราในเรื่องของด้านการงาน
อืม ใช
เสริม่เราในเรื่องของธุรกิจเอ่ยเรื่องการเงินเอ่ย
อืม
ก็เอาเป็นว่าสัพเพเหระ
อืมกับเหตุละเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
หลายๆเรื่องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
แล้วผู้ฟังเอานำไปปรับใช้ได้จริง เน้นให้ความรู้นะคะ
ได้
ให้เทคนิคต่างๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะและช่องทางของเราก็คือLady
อืม
Zodiac ก็คือมีทั้ง
ใช่
YouTube มีทั้งใน TikTok
อือฮึ
ในเพจของเราแล้วก็มีใน
อือฮึ
IG ด้วยนะคะถ้าใครสนใจติดตามก็คือ
ค่ะ
LA
LAADYZODIAC ตรงตัวเลย Lady Zodiac แบบนี้นะคะทุกช่องทางจะชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ
Lady Zodiac นะคะ ใช่
ลอง search ดูนะคะเนาะ
ได้ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคลิปแรกเราจะพาไปชมร้าน Brown Sugar
ใช่ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่บาซูก้าอยู่แล้ว
ใช่
แต่เดี๋ยว
ร้าน Brown Sugar
จะเป็นคลิปถัดไปเดี๋ยวลองดูว่าเราจะพูดถึงบาซูก้ายังไงบ้างจริงๆร้านบาซูก้าเนี่ยปาคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วโดยเฉพาะในจังหวัดชลบุรี
อืม ใช่ อืม ใช่
น่าจะรู้จักบาซูก้า แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถคีย์
อืม
Google Map มาที่บาซูก้าได้ที่ถนนพญาสัจจา
อืมชลบุรี
นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะพูดถึงบาซูก้ายังไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีก่อนเนาะคลิปนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย